ไปค่ะทุกคน โอ้ย ภารกิจอะไรวะเนี่ยฮาร์เปอร์ แป๊บนึง
They're closing in!
ฮาร์เปอร์ถึงกระทีบอะ
Claw units are active.
เหมือนว่าหุ่น ยนต์มันฟื้นสติได้แล้ว
Weapon systems online.
เดินลงถีบฮาร์เปอร์ไป ให้หุ่นยนต์นำทางนะคะทุกคน อ้าวหุ่นยนต์ก็ยิงปืนกลแบบนี้ เราก็ตามไปเลยสิคะ หุ่นยนต์เปิดทางมันบอกว่าให้เรากดบน
More ISI!
ปึ๊บปึ๊บ มันให้เรากด RT ด้วย หุ่นยนต์มันก็ช่วยเราได้นะคะทุกคน เนี่ย เหมือนเราอยู่ในน้ำท่วมเลยอะ ยิงไปยิงไปยิงไป มีหุ่นยนต์นำทางก็ดีแบบนี้เหมือนมีโล่มีเกราะอ่ะยิงไปยิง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  ไปเป็นกระสุนซับ ขึ้นไกลแล้วยิงยิงมันจะทำลายรถถังเราเหมือนกันนะคะทุกคนเพราะว่ารถถังเราติดปืนกลน่ะ ไป ฉันไม่ยอมให้แกทำลายรถถังฉันหรอก มีรถถังมันก็ดีแบบนี้นี่เอง ยิงไป ใส่กระสุนกัน โอเค ซัดเลยอย่างนั้นแหละ
Get back, section!
โอ้โห โอ้ยรถบัส เกยตื้นมาแล้วจ้าหนึ่งคัน น่าจะลอยมากับน้ำนะ
The claws are bugging out in the deep water.
ไป
Salazar, Crosby,
ใส่ กระสุน
get them to higher ground. We'll regroup at Anthem.
ไปปีนไป
ISI troops have taken position across the whole damn street.
ดู ก่อน มันอยู่บนอาคารชั้น2ใส่กระสุน ฝั่งตรงข้ามก็เล็งไปเลยสิคะจุกโจกจุกโจก โอ้ยมันอยู่ในน้ำท่วมเลยอ่ะ โอ้ยโดนระเบิดแล้ววะเนี่ย ถึงกับสตันไปแป๊บนึง มองก่อนฝั่งตรงข้ามก็ยิงไปอ่ะ โอ้ยรถลอยน้ำมาด้วยอ่ะ เหมือนแบบน้ำท่วมอ่ะทุกคนแล้วรถมันก็ซัดมากับตามกระแสน้ำอ่ะ เมืองจะจมบาดาลก็วันนี้แหละ ยิงไป โอเคฝั่งตรงข้าม ข้างบนชั้น2โอ้โห มันจะประเคนกระสุนอะไรเยอะแยะ หลบกัน ชั้นสองอยู่ตรงมุม นั่นแหละนั่นแหละไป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  อีกตึกนึงมันอยู่ชั้นบนนะคะทุกคนชั้น4เลยอ่ะ ตึกฝั่งตรงข้าม ในอาคารก็มี ใส่กระสุนก่อน ไป ยิงไป โอเคตายแล้ว โอเค ไปจ้า 4-5 คนใส่กระสุน ไปเราตามฮาร์เปอร์นะคะทุกคน ไปกัน ยิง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  อ๋อมันมีรถลอยน้ำมาด้วยอ่ะ ยิงไป ไปไปไป ใส่กระสุนพร้อมสับ
More ISI!
ขึ้น ไกลแล้วยิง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 
Headed right for us!
ไป ใส่กระสุน ยิงยิง ยิงยิง
What the hell is that noise?
ไป โอ้
Come on, get over here, man!
รถบัส
We gotta get off the street!
มันมีรถบัสคันหนึ่งโอ้ยเสียหลักพลิกคว่ำมันมาแล้วระวังรถบัส เอ้ย
1, 2, 3, push!
ไป ดัน ดัน
Oh, shit. That was a close one, huh?
เราต้องหลุดมาข้างในนะ คะทุกคนเพราะรถบัสมัน
I still got my balls.
ขวางถนนไปแล้วอ่ะ
How about you? Let's go.
ไป เราต้องไปทางนี้แล้วโอ้โหหมา
Anthem's just up the way. Come on.
ตามมาดิ
What a fucking mess.
ฉันไม่ทำอะไรพวกแกหรอก
Obviously, these folks weren't prepared for the flooding.
พวก นี้คือประชาชนนะคะทุกคน
Looks like they've just been left to fend for themselves. Not good. Not good.
เฮลิคอปเตอร์
Drones got in the air.
เราต้องอ้อมไปนะคะทุกคนไปกัน
Oh, shit. Son of
มันมีเฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนด้วยอ่ะ
a... Shreds of these boxes.
สาดไฟลงมาแบบนี้
The drones are acting as death squads, executing looters.
โอเค
It's turning around. Oh, I'm watching you.
ประมาณว่ามองหาว่ามีประชาชนผู้รอดชีวิตเหรอ
Go.
ถ้ามันเห็นเรามันจะฆ่าเราใช่ไหม ไอเฮลิคอปเตอร์เนี่ย ไป ไป นี่ไงโอ้ยมันน่าจะเห็นเราอะ
Drones are acting as death squads, executing looters. It's turning around.
สาแอบมิดติด
Oh, I'm watching you.
แล้วนะ ยังเห็นตุ้ยอีก
Go.
ตัวสาวหลบแบบมิดติดมิดติดแล้วนะ โอ้ย ไป รบกัน ระวังเฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนนะคะทุกคน สาดกระสุนลงมาได้มันยิงฟางตายเป็น10 รอบแล้วเนี่ย แป๊บหนึ่งมันยังไม่สิ้นแสง เดี๋ยวรอมันสิ้นแสงก่อน โอ้โห ฝั่งนี้ก็มาฝั่งนั้น ฝั่งนี้ล่าถอยไปแล้วหน่อย ปะ ฟึบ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 ฮาร์เปอร์ไปได้แล้ว เรียบร้อยโอ้ย โอ้โห เริ่มถล่มลงมาแล้วจ้า
Hold up. We got ISI posted at the sewer entrance.
ไป เราตามฮาร์เปอร์เข้าไปก่อน
Take the guy on the right. Other one's mine.
โอ้โห เฮลิคอปเตอร์อยู่ข้างบนนะคะ ทุกคน
Yeah, thanks for nothing.
โอ้ยเราจะข้ามไปได้ไหมเนี่ย
We're clear. Move up.
อ่ะ
These sewers run right under Anthem.
ข้ามไปเลย
Talk about dirty jobs.
เข้าไป ฮาร์เปอร์มีวิธีเปิดประตูได้แบบ hardcore มาก
Section in position. Train yard. A lot of activity.
น้ำเน่า
Monitor the area. Keep me updated.
อืม
You hear that?
เราต้องเข้าไปในนี้ปะ มันบอกให้เรากด X ทำแบบฮาร์เปอร์เมื่อกี้เลย
They're talking about new soft keys over by the train yard.
เราต้อง follow ฮาร์เปอร์
We better keep moving.
Salazar, the ISI have taken delivery of some new SOC Ts near your position.
ปะ เล่นสไลด์ลื่นกันใช่ไหม ว่าแล้วเล่นสไลด์ลื่น
I'll contact Briggs.
เอ๊ะ แต่ฟังได้ยินเสียงคนเยอะแยะเลยอะ
Admiral, we're in position.
Well done, Commander. I'm patching you through Anthem's interior schematics. Now, your best vantage point is going to be here, overlooking the courtyard.
เหมือนแถลงการ
Claws will flank you on your infiltration route.
ปฏิบัติ การของผู้นำอ่ะ
These boys are all you got, so if you lose one of them, you're on your own. And you keep your...
The rooftops will give us a better vantage point to locate Menendez.
Secure ropes.
มันบอกว่าให้เรากด RB ยิงขึ้นไป แล้วดึงตัวเองเหรอ แบบคล้ายๆเอดา วองก็ใช้วิธีเนี้ย ซึบตัวเองขึ้นไปอ่ะ อันนี้เครื่องบินลาดตระเวนเลยนะ โอ้ ย
Activities ahead. Looks like we're on the right track.
โอเค
Go.
ไป เราต้อง ปิดปาก
Take the one on the right.
สองคน นี้ไหมวะ
On your go.
RS แทงคอ ไปแทงแล้วลาก โอเคแทงแล้วลากนะคะทุกคน แทงแล้วลากคือเรื่องเงียบ
Okay, section.
โอ้ ย
Ready with the scanner?
ข้างล่าง มี รถทหารหลายคันเลยอะ
No shortage of suspects.
แล้วก็มีทหารมันบอกว่าให้เรา กด
I know he's here somewhere.
LT โอเค ล็อกเป้าหมายแล้วระเบิดมั้ง น่าจะ
Keep looking till you find him.
โอเค ล็อกเป้าหมายกดเลย ปุ๊บ โอ
The city crumbles around us, but the government pretends like everything is under control.
้ เอา รถไปแล้วอะ
Suffering of their people. Neither do the Americans or the Chinese.
เดี๋ยวนะ
ID confirmed.
สแกนหน้าก่อน
That's him.
They care for their own interest, nothing more.
Keep the scanner on them.
And your help will ensure the complacency of the imperialists comes to an end.
สแกนดูหน้าก่อน คนเนี้ยคนที่ ใส่สูทเหมือนเป็นเป้าหมายแล้วเรานะคะทุกคน น่าจะใช่อ่ะ
They're moving out of range. Can't get a clear signal.
Come on. We'll find a better vantage point.
ไป เราต้องไปกันแล้ว ปฏิบัติการนี้มีแค่ เรากับฮาร์เปอร์แค่2คนใช่ไหมเนี่ย
Stay out of the spot.
ระวังเฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนนะ โอ้โห มันก็บินฮอต่ำกันจริงๆเลยพวกนี้ สไลด์ลงไปเลยจ้ะ
Get down, man.
สแกนก่อน มันบอกให้เรากด B
Come. Better get low. They're talking about the down drone.
เราต้องคานต่ำหมอบต่ำ คานไป คานแบบฮาร์เปอร์ เพื่อกันกระสุนจากเฮลิคอปเตอร์นะคะทุกคน เพราะเฮลิคอปเตอร์มันสาดไฟลงมา แล้วมันจะสาดกระสุนใส่เราเมื่อเจอ เป้าหมาย เนี่ยน่าจะเป็นเป้าหมายของเรานะคะทุกคน คนนี้
They know even less than they think they do.
Damn it, they're moving out of range again.
ไป
Let's go.
ปีนขึ้นมา ปุ๊บ ตามฮาร์เปอร์ไว้กัน ปะ รอบเข้าไปข้างในกัน เรื่องเงียบฮาร์เปอร์ จึกคอไปเลย ฟืบ ขอบคุณขอเช็ดหน่อย ฟุบทำงานไป
Here comes Menendez.
สแกนก่อน
Meeting someone else.
สแกนดูก่อน ตึ๊ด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 
Falco.
เหมือนเป็นเป้าหมายของเรามีสองคนนะคะทุกคน ก็คือคนผมขาวคนนี้กับคนใส่สูทนะ
El lugar de la próxima reunión ya está acordado.
Indeed. He will meet you in Peshawar, northern Pakistan.
สองคนนี้ เหมือนมีการดิวรับอะไรบางอย่าง
Inteligencia relacionada al dron esté disponible antes de nuestra próxima discusión.
I will handle it personally.
Buen fortuna de Falco.
เดี๋ยวปัดเก็บคู่เลย คนหนึ่งขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปคนหนึ่งเดินออกไป มีทหารคุ้มกันตามหลังด้วยนะจ๊ะ
These drones are really pissing me off. Let's get going. Come on.
เครื่องบินออกไปแล้ว ปะ เราต้อง follow ฮาร์เปอร์
In here.
มาเร็ว หลบก่อน
Pass.
ฝนก็ตก เฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนก็แย่ โอ้โห พักบ้างก็ได้ลูกพักบ้าง
Let's go now. We can't lose Menendez.
ไปเร็ว เราต้องตามฮาร์เปอร์ไป ฮาร์เปอร์บอกเร็ว
Salazar, we've lost Menendez near your position.
Bye.
Can you
โดดลง ฟุบฟุบ ไปเร็ว
Did you secure transport for evac?
Yeah.
Not yet. Area's a little too hot.
Stay on it.
ไปอ่ะ เราต้องเดินดีๆ ระวังตกนะ ฟุบฮาร์เปอร์มาแล้ว
These guys are in our way.
จุดมุ่งหมายของเราอยู่ข้างล่าง ฟึบลงมา ปาดคอไปเลยจ้า ฟึบ ยัดเข้ารถไปเลยเป็ด ไปอ่ะ เรียบร้อย
Come on, train yard's this way.
ไปเร็ว
Let's go.
ฮาร์เปอร์บอกไปเร็ว ไป ตามฮาร์เปอร์ไปก่อน เสียงใครวะเนี่ย อ๋อ
Extracting the central computer is not a simple task. A series of security barriers are directly linked to the unit's self-destruct mechanism.
อันนี้น่าจะเป็นยาน ลบหรือเปล่าวะเนี่ย
Such things are not a concern.
ชื่อว่า
The meeting on June 17th will resolve
แมนดี้ แมน นี่
any remaining barriers to our success.
อะไรสักอย่างหนึ่งอะ อันนี้เหมือนรถไฟความเร็วสูงเลยอะ
Ain't getting anything else with that train in the way. Let's move. At one point in time, CIA had interrogation rooms like this all over the world.
มันเป็นปฏิบัติ การเกี่ยวกับ CIA อะไรบางอย่างด้วยนะ
All of them was geared towards some sort of psychological manipulation. God knows the kind of shit that went down back then.
ไปกัน
Looks like we gotta get wet again.
เราต้องลงไปในน้ำ โอ้ ต้องว่ายน้ำทุกคน ศพทั้งนั้นเลย โอ้ย โอ้ ขวางทำไมเนี่ย ศพน้อยกอยใจ ไป ฮาร์เปอร์ชี้มาที่
They should be right above us.
ตรงนี้
Okay, let's try this again.
อ่ะ
Of course.
ไหนสแกนดูดิ ข้างบนมี2 คนฮาร์เปอร์
Not only am I aware of the infiltration, I engineered it.
แมนนี่
God damn! He's onto a section!
เหมือนมีการเคลื่อนไหว
Look out!
ปาระเบิดลงมาเราโดดลงน้ำก่อน
Grenade!
เกือบแล้วไง มันเหมือนรู้ว่ามีคนอยู่ข้างล่างนะคะทุกคนมันปาระเบิดลงมา แล้วเกิดไฟไหม้แบบนี้ ระหว่างนี้มันประเคนกระสุนลงมาแล้วแหละ เราต้องหนีไปกับฮาร์เปอร์แล้ว ว่ายบุ๊บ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 ตุ๊บตุ๊บไปก่อน ไป ไป ขึ้นทางนี้แหละ โอ้ระหว่างนี้มันประเคนกระสุนมาแล้วแหละ เสียงกระสุนมาเต็มอ่ะ
What about the vehicles for evac?
โอเค ไป
I reprogram an enemy drone to
ยิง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 
You're a miracle worker, Salazar.
ไป ว้าย
Shit! Half the fucking Pakistan's outside that damn door!
ยิง เป็น กระสุนซับ
Gonna need Brutus and Maximus to keep the heat off!
ขึ้นไกล ยิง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  มันบอกว่าให้เรากดไปทางซ้าย เห็นแล้ว RTRB ยิงไปเลย โอเค เราอยู่ในหุ่นยนต์นักรบเคลื่อนที่นะคะทุกคน ยิงยิงยิงมันบอกว่าให้เรากดไปทางขวา
Watch out! Got RPGs on the rooftops!
ไปไปยิงยิงระเบิดระเบิดระเบิดเฮลิคอปเตอร์ไปด้วยเลย
Good!
ไปเฮลิคอปเตอร์ระเบิดไปแล้ว โอเค ไปรถระเบิดอีกคันหนึ่ง
Salazar, where are you?
โอเค โอเค ไป เราอยู่ในรถคันนี้แล้วนะคะทุกคนไป ยิงไปเลย จงโจก ควงไปเลยจ้าควงไปเลยจ้าปืนกล ไป สลับมาที่ลำนี้บ้าง จงจุกจ้าจงจุกประเคนกระสุนให้ไปเลยนะ ยิงไปยิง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 
Ain't you a sight for sore eyes? Where you been?
ไป ออกไป ฮาร์เปอร์ออกไปได้แล้ว เราออกตามฮาร์เปอร์เลย ฮาร์เปอร์ขึ้นรถแล้วไป เราเป็นคนขับนะ ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดโอเค
Admiral, we've commandeered enemy shock T's. Request immediate air support and extraction.
Negative, Commander. You got the whole fucking SDC descending on your current position. All right, now there are
Clear a path for a section.
มันบอกว่ากด R T L P นะยิงไป ไป เรายิงมาจากเครื่องบินนะคะทุกคน เราบินอยู่ แล้วก็ยิง มันพะยะค่ะ ซัดไปให้ล่วงซัดไปให้หมอบ เนี่ยจุดมุ่งหมายเราคือทำลายประตู ประตูแตกแล้ว
Go, go, go!
ไป ที่ประตูแตกเพราะว่ารถเราจะได้ออกจากเมืองได้
Faster, man!
ไป ไปโอ้โห เสยไปเลยจ้า แหกไป ชนไป นั่นแหละไปไปไป go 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 ตะลุยไปเลยมันบอกให้เรากด A ก็ยิงไปเลยค่ะยิง กด X กด B โอเคลอยแล้วเลี้ยวเคงปุ๊บ โอเคยิงไปยิงไปยิงไปเลย โอเคเราต้องยิงรถสีแดงรถสีเขียวน่าจะเป็นของเราอะ เราต้องสกัดจุดมุ่งหมายสีแดงสีเขียวน่าจะเป็นของเรานะ ยิง ระวังระวังชนนะคะทุกคน โอเค จุดสีแดง ไป ตันแหละไป สีเขียวคือของเราสีแดงคือศัตรู กำจัดศัตรู ไป ไปเลยกำจัดศัตรูให้พ่าย ไป นั่นแหละ ศัตรูกระเด็นไปแล้วเหลืออีกหนึ่ง ว้าว อันนี้ฝ่ายเรานั่นไงสีแดงศัตรูระเบิดไปแล้วยังเหลืออีกหนึ่ง ยังเหลืออีกลำโอเค อีกลำหนึ่งระเบิด ไปแล้วจ้า ไปขับรถไปสวยๆเก๋ๆว้ายระวังแท่น น้ำระวังไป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 โอ้ยฮาร์เปอร์เป็นไงบ้างวะเนี่ยโทษที โอเคลง ฮาร์เปอร์เป็นไงบ้างอะ
There's our evac site.
Woo!
ไป
Finally.
เราต้องวิ่งแล้ว
Oh shit, now what?
อันนี้มันจุดรวมพลของเรา
Okay, whoa, hey.
มันบอกให้เรายกมือขึ้น
Tian Zhao, he fought alongside my father in Afghanistan. We have no quarrel with China, General Zhao. Our only interest in Pakistan is Raul Menendez.
Then we have something in common.
รถเปิดลง
But know this, American. If you are really here for Raul Menendez,
American,
I have no need to kill you.
ฮาร์เปอร์หน้าเละไปแล้ว ฮาร์เปอร์หน้าเละไปแล้วอะ